เอาคืนนี้ใครว่างสตางค์ผับเชิญเลยนะฮะ 30% นะ 30% ถึงทะเลแล้วนะ ใครจะเต้นจะลงจะเที่ยวก็เชิญตามสบายฮะ
เมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี